สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ตอบคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาวที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเครื่องตัวฝาแดงนะครับก็คือเหตุผลเป็นอย่างนี้นะ อ่า เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาวนะครับขอดูนะครับโลโก้วันเดือนปีผลิตและถามถึงเรื่องของอ่าน้ำมันหมดอายุนะครับเพราะว่าน้ำมันที่ฝั่งสปป.ลาวเขาบอกว่ามันเหลวผิดปกติและมันมีผิดปกติหลายอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าซึ่งเขาก็ได้ส่งภาพนะครับมาเปรียบเทียบกับของอ่าที่ประเทศไทยนะครับก็คือส่งมาที่ผมผมก็เลยส่งภาพของประเทศไทยย้อนกลับไปนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับวันนี้ผมจะเอาน้ำมันที่สปป.ลาวนะครับที่ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะครับเอามาเปรียบเทียบกับน้ำมันกระป๋องนี้นะครับที่อยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าเขามีข้อสงสัยข้อพิรุธหลายๆอย่างนะครับว่าน้ำมันที่ประเทศเขามันผิดปกตินะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอ่า การดูนะครับวันเดือนปีผลิตแล้วก็ วัน ที่ผลิตกระป๋องนะครับเพราะว่ามันจะสื่อไปถึงเรื่องของ อายุการจัดเก็บรักษาน้ำมันนะครับตรงนี้น้ำมันจะหมดอายุกี่ปีนะครับลักษณะของน้ำมันที่หมดอายุนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเมื่อเราพูดถึงน้ำมันเครื่องนะครับก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละ ซึ่งน้ำมันแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับซึ่งน้ำมันแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับแน่นอนนะครับเขาจะตีตาตีโลโก้ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับวันเดือนปีผลิตและก็วิธีการดู นะครับกระป๋องของน้ำมันนะครับจะหมดอายุเมื่อไหร่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้มีข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแน่นอนเลยอันดับแรกเลยเรามาดูวันเดือนปีผลิตนะครับวันเดือนปีที่ผลิตน้ำมันนะครับ ที่กระป๋องน้ำมันของน้ำมันทุกแบรนด์นะครับจะตีโลโก้ ตีวันเดือนปีผลิตล็อตการผลิตไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเรามาดูกันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับแต่ละแบรนด์นะครับเห็นไหมเขาจะตีโลโก้ไว้นะครับอ่าตีแบรนด์อ่าตีวันเดือนปีผลิตไว้นะครับนี่เขาตีไว้หมดเลยนะครับนี่ตีตาตีโลโก้ไว้หมดเลยนะครับว่าน้ำมันเครื่องผลิตเมื่อไหร่นะครับอ่าไม่เว้นแม้แต่ของนี่นะครับก็มีนะครับก็มีนะครับเห็นไหม นี่นะครับเขาจะมีตีตาไว้หมดเลยนะครับไว้หมดเลยนะอ่าตรงนี้ นะครับก็มีเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้กล้องผมไม่โฟกัสนะเพราะว่ามือผมสั่นนะครับพี่น้องนะ เห็นไหม นะครับนี่นะครับก็จะมีโลโก้อ่ามีวันเดือนปีผลิตติดอยู่นะครับแต่ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาสังเกตดูนะครับว่า กระป๋องน้ำมันที่เขาถามมานะครับเป็นฝาแดงนะครับ ให้เราสังเกตดูตรงนี้นะครับวันเดือนปีที่ผลิตนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าวันเดือนปีที่ผลิตน้ำมันนะครับต้องย้ำไว้ก่อนนะวันเดือนปีที่ผลิตน้ำมันกับวันเดือนปีที่ผลิตกระป๋องอาจจะ เหลื่อมล้ำกันอยู่หนึ่งเดือนนะครับเป็นเรื่องปกตินะกระป๋องต้องผลิตมาก่อนนะครับกระป๋องต้องผลิตมาก่อนกรอกน้ำมันนะครับเต็มที่ช้าไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้เขาเขียนบอกไว้ว่า เดือนเจ็ดปีหกห้านะครับเดือนเจ็ดปีหกห้าเรามาดูที่ก้นกระป๋องกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าที่ก้นกระป๋องนะอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีรูปนาฬิกาอยู่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีเลขหกห้าแล้วก็หัวสอนนะครับ อ่าเลขหกห้าเห็นไหมหัวสอนชี้ไปที่เลขเจ็ดนะครับก็คือผลิตนะครับปีหกห้าเดือนเอ่อเดือนเจ็ดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าแล้วทีนี้เรามาดูกันกระป๋องนี้นะครับกระป๋องนี้ ผลิตเดือนแปดปีหกหกนะครับเดือนแปดปีหกหกเดี๋ยวเรามาดูตูดกระป๋องกัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้นะครับ เห็นไหม กระป๋องมันชี้ไปที่เลขเจ็ดนะครับอ่าเลยเจ็ดมานะครับก็ อ่าตามนั้นเลยนะครับกระป๋องอาจจะผลิตมาก่อนวันที่กรอกน้ำมันลงขวดนะครับประมาณหนึ่งเดือนก็ไม่เกินนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเดี๋ยวเรามาดูของแบรนด์เจ้าตลาดเมืองไทยกันบ้างนะครับตัวนี้ปีสองสอง นะครับเดือนเก้าปีสองสองนะครับเรามาดูตูดนะครับ เป็นไงครับ เดือนเก้าปีสองสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเห็นไหมก็มี ค้างสต็อกอยู่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนี่นะครับอันนี้เลขสองนะปีสองศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เห็นไหมปีสองศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับวันเดือนปีที่ผลิตมันจะสอดคล้องกันกับวันที่ผลิตกระป๋องนะครับดังนั้นเราจะรู้ได้เลยนะครับว่าน้ำมันกระป๋องนี้ผลิตมาแล้วค้างสต็อกกี่ปีถ้าเกินห้าปีอย่าใช้ถ้าเกินห้าปีไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าน้ำมันนะครับจากปีแรกที่ผลิตนะครับไปจนถึงปีที่ห้าคุณภาพนะครับมันจะลดลงนะครับอ่าจากคุณภาพสูงมันจะลดลงลดลงไปจนถึงปีที่ห้าประมาณนี้นะครับแต่ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่ประสิทธิภาพมันอาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนปีแรกๆเหมือนปีสองปีแรกที่เราผลิตอ่าที่เขาผลิตมานะทีนี้นะครับวิธีการดูสังเกตนะครับน้ำมันนะครับ น้ำมันที่หมดสภาพที่หมดอายุนะ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะให้คิดถึงภาพเจียวน้ำมันหมูนะครับเราซื้ออ่ามันหมูมานะครับอ่ามันหมูที่เป็นสามชั้นอ่ะเอามาซอยๆแล้วก็ไปเจียวทอดเพื่อที่จะเอาน้ำมันนะครับ จากนั้นเราเอาน้ำมันตรงนั้นไปใส่ขวดแก้วทิ้งทิ้งไว้ค้างคืนนะครับเราจะสังเกตได้ว่าข้างบนมันใสข้างล่างมันขุ่นนะครับลักษณะน้ำมันหมดสภาพหมดอายุมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ในกรณีที่เป็นน้ำมันปลอมนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันและสีนะครับสีมันจะขุ่นกว่าปกตินะครับสีมันจะขุ่นกว่าปกติเลยแหละนะอ่าแล้วมันก็จะตกตะกอนด้วยนะครับอ่าเราเปิดกระป๋องเทน้ำมันออกแล้วเราส่องดูก้นกระป๋องนะครับถ้ามีตะกอนก็พิจารณาได้เลยนะครับเอาละทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าน้ำมันเครื่องที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับส่งมานะครับเทียบกระป๋องเทียบวันเดือนปีผลิตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีความแตกต่างกันแค่ไหนนะ ครับที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้เป็นกระป๋องน้ำมันเครื่องที่ เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาวส่งมาให้ดูนะครับช่างฝั่งสปป.ลาวนะเรามาดูวันเดือนปีผลิตกันก่อนถ้าน้ำมันออกไปจากไทยทำไมเป็นปีคริสต์ศักราชสองนะครับสติกเกอร์นะครับคำว่า Honda กับคำว่า Product ทำไมสีมันหมองสีมันเศร้าลงไปแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทั้งๆที่เขาก็เอียงใส่แสงแล้วก็พยายามถ่ายแล้วนะครับอ่าว่าปีที่ผลิตปีสองสามนะทีนี้เรามาดูที่ก้นกระป๋องปีห้าหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งวันเดือนปีที่ผลิตกระป๋องกับวันเดือนปีที่อยู่ด้านข้างกระป๋องนะครับมันช่างห่างไกลกันเหลือเกินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูชัดๆนะเลขห้ากับเลขหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้เรามาดูกันที่ฝาฟอยล์นะครับอ่าฝาฟอยล์เราจะสังเกตได้ว่าหนึ่งสีมันซีดนะครับอย่างที่ เอฟ ซี สั่งสปป.ลาวท่านว่าไว้จริงๆนะครับแล้วก็ โลโก้ตัวหนังสือของ Honda นะครับไม่ชัดเจนเหมือนของพี่ไทยเลยนะครับทีนี้เรามาดูน้ำมันจากพี่ไทยกันบ้างนะครับน้ำมันจากประเทศไทยของเราตีเป็นปีพุทธศักราชนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่อยู่ข้างกระป๋องแล้วก็ตัวหนังสือมันไม่ยืดยาวนะครับเหมือนฝั่งสปป.ลาวส่งมาแล้วเรามาดูสีสติกเกอร์เห็นไหมคำว่า Honda กับคำว่าอ่า Protect นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันชัดเจนดังๆที่ผมก็เอียงในมุมเดียวกันก็คือนอนราบกับพื้นเหมือนกับที่ช่างฝั่งสปป.ลาวส่งมาให้ดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมันมีความแตกต่างกันนะอ้าวทีนี้เรามาดูกันนะครับน้ำมันพี่ไทยนะครับปีหกห้านะครับก็เป็นปีเดียวกันนะครับกับที่ข้างกระป๋องเห็นไหมนะครับมันสอดคล้องกันนะเออตรงนี้มันก็น่าคิดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ยังไม่ว่านะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแต่เอามาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับอันนี้เราถ่ายมุมเดียวกันนะครับกับที่พี่ ช่างสปปลาวส่งเข้ามานะครับก็คือถ่ายมุมนี้นะครับโลโก้ของประเทศไทยยังไงก็ชัดเจนกว่านะครับตัวหนังสือชัดเจนชัดแจ๋วกว่าเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแล้วทีนี้นะครับนี่ถ่ายมุมตรงก็ยังชัดเจนกว่าและตัวหนังสือกับโลโก้มันก็ไม่ได้ห่างกันเหมือนกับที่ฝั่งสปปลาวส่งมาให้ดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับวันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับอ่าหรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันล็อตเก่าก็เป็นไปได้อันนี้เราไม่ฟันธงแต่อย่างใดนะแต่ในเมื่อถามมาอยากให้เปรียบเทียบเราก็เปรียบเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ฝั่งสปปลาวนะครับหรือว่าชาวช่างฝั่งสปปลาวก็ส่งอ่ามาให้ดูมันมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับโลโก้แต่ละอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่า ผู้ผลิต Honda ดูอยู่ก็เข้าไปตรวจสอบหน่อยก็ดีนะครับวันนี้เอาข่าวเอาข่าวมาฝากกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ